เริ่มที่ร้อนจบที่รื้ออะไรครับเนี่ย รอบที่แล้วก็เครื่องสะดุดจบที่ไล่ข้าง รอบนี้แม่งเอาอีกแล้ววิ่งใช้งานปกติความร้อนนี่ขึ้นตามตีนไปแตะร้อยองศาเลย พอจอดรถก็มี coolant เดือดปุดๆออกจากหม้อพักไอ้ที่หนักกว่านั้นคือไม่ใช่แค่ coolant จ้า แม่งดันมีน้ำมันผสมมาด้วย หลังจากปรึกษาอากูและ Chat จี พี ที ปิดท้ายด้วยให้ช่างเช็คอาการ ก็ชัดเลยว่างานนี้ปะเก็นแลบเพราะรถเคยขึ้นไฟ heat จากอาการน้ำหายเพราะฝาหม้อน้ำพัง สภาพห้องเครื่องเลยโดนรื้อเละอย่างนี้เนี่ยแหละรื้อเสร็จเจอฝาสูบโก่งนิดๆกับท่อน้ำที่บวมและเสื่อมสภาพอีก ไหนๆก็ต้องรื้อระบบน้ำแล้ว ก็เลย <laughs> จัดหม้อน้ำอลูมิเนียม สอง ช่องตรงรุ่นจากแบรนด์บิลเลียนมาเลยยังไงล่ะ ด้วยความที่เป็นอลูมิเนียมระบายความร้อนได้ดีกว่า ขนาดใหญ่กว่า ปริมาณความจุของน้ำเยอะกว่า แล้วดูคุณภาพกับความเนียบของชิ้นงานเขาสิ แถมทำมาเป็นแบบตรงรุ่น ตอนติดตั้งเข้าไปเนี่ยเรียกว่าดัดแปลงน้อยมากๆ แต่ต้องเติม coolant เยอะกว่าปกติประมาณ หนึ่ง ลิตรนิดๆ ติดเสร็จใช้งานจริงเดี๋ยวรีวิวให้ฟังว่ามันดีจริงหรือเปล่า ส่วนขั้นตอนในการซ่อมก็เริ่มจากส่งฝาวาล์วไปเจีย โชคดีว่าฝาโก่งนิดเดียว เลยยังใช้ประเก็นไซส์เดิมได้อยู่ ต่อด้วยการบดวาล์วตั้งวาล์วติดตั้งหม้อน้ำใบใหม่เข้าไป เปลี่ยนท่อน้ำทั้ง สาม ชิ้นเพราะโดนความร้อนจาก coolant ผสมน้ำมันทำให้บวมและอาจจะกรอบแตกได้ในอนาคต เผลอแป๊บเดียวที่หมายถึง หนึ่ง วันเต็มๆ ก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ทุกอย่างยึดเข้าที่เดิมเป๊ะๆยกเว้นงวงช้างของกรองอากาศที่ไม่สามารถใส่ได้เพราะหม้อน้ำมันหนาขึ้นมากินพื้นที่เงาวิ่งทะลุกระจังมาแต่ไกลเลยล่ะ เอาไปลองวิ่งกันดูดีกว่าว่าปัญหาเรื่องความร้อนเนี่ยจะจบจริงหรือเปล่า เชี่ยจากปกติความร้อนจะอยู่ที่ เก้าสิบหก องศา นี่แม่งหายไปเป็น สิบ องศาเลย จังหวะรถติดๆ ขึ้นไปเต็มที่เนี่ย เก้าสิบห้า แถมระบายความร้อนดีกว่าเดิม โหลดเครื่องก็ลดลงเห็นๆเลยเนี่ย งานนี้บอกเลยว่าเจ็บแต่จบสวย ใครมีปัญหาความร้อนหรืออยากจะเปลี่ยนหม้อน้ำเนี่ยแนะนำเลย ไปตามกันได้ในตะกร้าหรือลิงก์ในคอมเมนต์ ใช้ไปเลยยาวๆ